นะคะลูกค้าแต่ว่าราคาพิเศษเฉพาะในงานค่ะทุกอย่าง
ไก่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นหมูไหม อันนี้เป็ดก็มีนะ ใช่อยู่ อันนี้เป็ดอันนี้อะไรลูก ฮะอันนี้ตัวอะไร ตุ่นหรือเปล่า สวัสดีครับ
โอ้ ดีค่ะ
เอา เลี้ยงสินี่
เรื่องน่ะ
เอาเพิ่มมาติอันนี้เลย
แต่อัน
เลี้ยงคือกันติ
นี่คือกัน
อ๋อเพราะเอา เขาแสดงว่าอยู่บ้านนี่ พื้นที่บ่ว่างแล้วนี่ว่าเนี่ย
โอ้ยหมองเที่ยวเลย
เขาอยู่หม่องคิวเลยเนาะ
กลับไปเนี่ยจะไปทางแลนนกกระจอกเทศอีก
อ๋อ โอ้กันน้ำอยู่ว่าล่ะยามหน้าฝน
กันน้ำน่ะฝนก็มีหมองเตรียมอพยพอยู่
ติ
บ่สัตว์ใหญ่ดอกเอาความง่ายได้
มาจากคน
มา นั่น มาสองคนกับอันนี้แหละที่นั่นไปเลี้ยนมาซอยมือเดียว
โอ้สองคน ติ ขายจังไดว่าซั่น
โอ้ ตัวละ15 บาท 20 20
ลูก ให้อาหารอะไรดี ไปดูสิไปดูสิ
ค่ะ นมสองขวดแพะกับหมู อันนี้เต่ากับกระต่าย อันนี้เป็ดกับไก่ อันนี้แพะ จ้ะ เอ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกันลูก
ดีจ้า ค่ะ
ยังไง
ค่ะ เอาตัวนี้เอาไปให้แพะจ้า
ณิชาจะป้อนอะไรคะ
สาวน้อยเลย
ให้อะไรลูก มีอะไรนะคะ หนูมีหนูไหมคะ หนูไม่มีมีแต่กระต่าย
มีแต่ไก่กระต่ายลูก
หนูแฮมสเตอร์เหรอคะ ป้อนกระต่ายแทน
<laughs>
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เป็ดกับไก่ค่ะ
เป็ดกับไก่
ค่ะ
อันนี้กระต่าย
กระต่ายกับเต่า
อันนี้แพะ
ค่ะ
ป้า
ค่ะ
ป้อนไหนก่อน
หนูจะป้อนเต่าก่อนได้ไหมเต่า
เต่าอยู่นั่นลูกใช้ที่คีบนะคะ เต่าข้างหน้า
เต่าเต่าอะไร
ใช่เลย
หนูจะป้อนอะไรเต่าก่อนไหม
ไหนอะเต่า
นู่นเต่าอยู่นู่น แล้วน้องผู้ชายล่ะ
ให้ไปเลี้ยงกล้วย เอากล้วยแม่น้ำ
เตี้ย
กล้วยหมูหนูนี่แหละเพื่อนขอมาโซ่ธนาคารกล้วย
เตี้ย
จ้ะ
เห็นเขาเจ้าประกวดเนี่ยคนละโซนมันเนาะ
มันกินได้ไหมลูก ทางนี้
มันกินจะกี่ยัง
ไม่เอาไม่เอามันจะกัด ดูเฉยดูเฉยดูเฉยอย่าไปจับมัน
มาลูก ป่าป่าป่า ให้แพะก่อน
แป๊บเดียวเนี่ยหนูสวัสดีค่ะหรือยังลูกสาวเนี่ยจ้ะ
แม่นหมดมันบ่นี่ ดีครับเพิ่นก็ดีแล้ว
สาว เออ
เราอยู่เฮียนมันสิมีหม้องว่างติ
ว่ามีช่องว่างเลยข้างหลังกับป้ากระท่อมกับเป็นซับ
สวนบักนาวสวนบักนั่นเป็น
ว่าเป็นซับปลานิ่นกับอันกระท่อมแล้ว
ออกขุดแล้วเนาะ
อันกะ มุดด้วยกล้วยแดงกล้วยมันไปเฮ็ดอัน มันเป็นสาร
เป็นบวกเป็นหยัง
แม่นค่ะ
เพราะว่าเบิ่งจากสัตว์แล้วมัน แค่สิบ่ว่างเด้นี่หม้องเฮียน
หลายหลายค่ะตอนนี้เหลือหน่อยได้อนี่พี่คนมาขายตั้งแต่สองมือแรกมันเกือบเบิด
เจ้
ต้องทีมงานมาฝากขายนำ
อืมอืม
ของกับของขายเบิดแล้ว
ฮะสิได้ไปเล่นไม้ตัวนี้
หลายหลายไม่รู้สิว่าว่าไง
<laughs> หลังบ้านป่ามีบ่
นี่ค่ะหลังจากนี้เสร็จเราสิไปเอานกกระจอกเทศมา
เจ้เห็นเพิ่นบอกอยู่หั่นว่าสิไปเฮ็ดลานแล่นนกเพิ่นว่าซั่น <laughs> เอา
แม่นค่ะ จะเพิ่มสินค้าใหม่
โอเคโอเคพาได้ไว้ป้อน
จะอื่นด้วยลูก หมูใหญ่
อันนี้ให้พ่อกินไหม กินได้ไหมขอบคุณครับ ฮะตัวนี้ยังไม่อิ่มลูก ดู
แสดงว่าตัวนี้ซนกับเพื่อนโดนขังแบบว่าไม่ให้เกาะเลย
ครั้งเดียวเลย
อันนี้แพะใช่ไหม อ๋อมันมีที่คีบ แม่ก็อยากให้ด้วยเหมือนกัน
ไม่ได้ไม่ได้
แม่ก็อยากให้ด้วย
แม่นาไม่ต้องแย่ง พี่ชายจะให้เอง
แม่มันจะกินอ่ะ
ป้อนตัวอื่นด้วยลูกจ้ะฝั่งเนี้ยเบบีก็ยังไม่ได้กินเลย โอ้หน้าตาจริงจัง
แม่ดูนี่
จริงจังไปไหมลูก
หนูก็อย่าเอาสูงสิลูกเขาหยิบยากจ้า ใช่
ไอ้ตัวนี้อยากกินแล้วลูก
ให้ตัวเบบีหน่อยได้ไหมอ่ะ
ขอให้เบบีด้วย
อย่าหยิบเอาลงต่ำๆลูกเอาลงต่ำๆจ้าเขาไม่ถึง ไม่อย่างนี้ไหมลูกอย่างนี้ เอออย่างนี้
โอ้ยมันจะโดนมัน เอาแบบนี้ไป
เพลง
ต้องคีบด้วยเหรอ
เอามันยังไงกันนี่ไงฝั่งนี้ไงลูกมันก็ไม่ได้กิน
ดู
แล้วพี่เขาหิว เป็นแต่แรกใจดีเนาะเยี่ยมอย่างเงี้ย
อืม ดีสิเพราะว่าโอ๊ยขอโทษ
เด็กๆชอบไง
อันนี้แกบอกว่า ขายออกไปเยอะแล้วนั่น
อะไรกระต่ายอ่ะ
จากที่เอามาเนี่ยใช่
อ๋อเหรอ
เอามาขายด้วยนะไม่ได้เอามาให้อาหารอย่างเดียว อ่ะ โอเค หืม เป็นเรนโบว์ ไหนขอดูด้วยโอ้โหทำไมมันสีเยอะจังลูก มันเป็นอะไรมันตกนะมันตกถังสีแล้วคะ
โอ้มันเป็นแต่อิ่มหาย นี่ไม่ใช่หนูเห็นไหมหนูเห็นไหมน่ะ
นี่ลูก ป้อนตรงนี้เดี๋ยวมันก็จะวิ่งลงไปข้างล่างตรงนี้ โน่นไง จบ
เทเลย
อันนี้เป็ดเรนโบว์ใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นอัน
อันนี้ไก่
เป็นเรนโบว์
มันละหัวจุก
<laughs>
เขา ควายหัวจุกพิเศษ
เป็ดบลาดหัวจุกลูกไม่ใช่เป็ดเรนโบว์
เป็นเวลาหัวจุก
มันคือสีแบบนี้ครับ
อันนี้ย้อมมาแล้ว
เ
มันจะเป็นเป็ดนี่เหลือง
เป็ดนี่เหลือง
นี่ มันย้อม มันย้อมให้เด็กน้อยเบิ้งแหละสีสันสวยงาม
อันนี้เอาไว้ย้อมให้เด็กดูนะลูกมันไม่ได้สีนี้ใช่ไหม <laughs> ก็เลยกลายเป็นเป็ดเรนโบว์เลย
มันไม่ใช่สีนี้ โอ้ยเกี่ยงมาลอนงามแท้นี่ครับ
อ่ะมันยังไม่กินมันยังไม่หิว หิวจริงๆดู หิวจริงๆนะนี่โอ้ โอเค มา ณิชามีอาหารหมูไหมลูก มันร้อนนะมันกำลังพักผ่อนอยู่
แกอันนี้เหรอ แม่เรามันก็ได้กิน เอาพักไป
แม่
โอ้แพ้แพ้
ว่ามือขาเลยเราไม่ใช่มือ
เบลงเบลง
ว่า
เอาเราจะไม่
ไปใจหมด
อัพ
ที่แบบ
เอาให้มันกินได้ไหมลูก นี่แหละว่างแบบเอา เอาหยิบไป
อ่ะกินไหมคะ
เอา เขา
กินไหมทำช้าๆลูกเต่ามันกินช้า
ปูนไปให้หมูหนู มันไงเลยเมย์ แต่เล็กตัว เหมือนทำบาปเลย หัวจ้าปาก
นี่ไงไหม
เอาของน้องนี่ละมันก็กินดอกเนี่ยเอาไปอันนี้ให้แพะ อันนี้ให้หมู
นั่นกินอยู่ตัวนั้นกิน
มันกินช้าลูกไม่ต้องรีบ
ได้ค่ะ เขาอยู่ข้างหลังเขามองไม่ค่อยเห็น
หมดหรือยังลูก เดี๋ยวให้พี่เขาป้อนด้วยพี่ อ่ะ โอเค
มันจะงับมือได้ไหม